กดได้แล้วครับ กด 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 กดแล้ว กด Yes Game Start อัลโหลสวัสดีทุกคนที่เคยทำผิดพลาดด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม IdentityV ตอนนี้เราอยู่ในด่านโรงงานผลิตอาวุธนะครับผม และผมมากับตัวละครที่มีชื่อว่าโจ๊กเกอร์ซึ่งตามปกติแล้วนะครับโจ๊กเกอร์น่าจะผลิตอาวุธอยู่สถานที่แห่งนี้ หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อย่ามั่วอย่ามั่วเข้าใจปะมาอยู่ไหนกันบ้าง ผู้รอดชีวิตทั้ง 4 คน อุ๊ย ผมรู้สึกเหมือน perk หูฟังจะขึ้นครับ กระโดดข้ามหน้าต่างไปแล้วครับ คิดว่าข้ามเป็นคนเดียวใช่ปะนี่ไงแล้ว มานี่ ไม่ตีซะดีๆ ขอตีหนึ่งทีพอ โอเคปะจะไปไหน หลังแผ่นไม้ก็ไม่รอด นี่ไงแล้ว อย่าหนี จะทำอะไร จะทำอะไรฮะ จะทำอะไร ไม่เข็ดไม่จำ มาอยู่อะไรหลังแผ่นไม้ เดี๋ยวขอพังแผ่นไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะมี Family มาช่วย ผมรู้ว่าพวกเขารักกันดี อู้ มากันเยอะเลย <laughs> นี่ไงแล้ว Family Family จะไปไหน เขารู้ว่าเจ้าอยู่ได้อีกไม่นานเท่าไหร่ นี่ก็ขวางหูขวางตาเหลือเกิน มากเหลือเกิน มากมาก ไปไหน เวียนหัว <sighs> ต้องการยาดมด่วนครับทุกคน คือผมเวียนหัวครับตอนนี้ แน่ เวียนหัวทีเดียวหายเลย เฮ้ย หายหมดเลยอะเนี่ย เอ้า ไปไหนอะ มึนหัวทีเดียวหายเลย เฮ้ย ผมหาไม่เจอจริงๆอะเนี่ย อยู่ในโรงงานหรือเปล่า เจอตัวแล้ว มานี่ เฮ้ เอื้อ มึนอีกแล้ว Family มากๆ Family จัดๆ จะไปไหน นี่ไงเรา ต้องทำให้พี่เหนื่อยตลอดเลยนะ พวกเองเนี่ย ยอมมานั่งดีๆก็จบแล้ว อยู่ไหน Family ไอ้หนุ่มรักบี้นี่มันตัวแสบจริงๆนะครับ เอาไงจังหวะนี้เอาไงเอาไง <laughs> วิ่งชนอย่างนี้ก็โดนดิครับ <laughs> จะมาช่วยเพื่อนเหรอ วิ่งชนเก้าอี้มานี่ เจอเก้าอี้อีกตัวอยู่ทางนู้น จะได้นั่งอย่างพร้อมเพรียงกันยังไงล่ะ โหช่วยเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวรอพี่แป๊บขอแต่งจรวดก่อน จะได้วิ่งไปหาพวกเขาอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม อยู่ไหน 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 เซอร์ไพรส์ จะโดดไปไหน วืด วืดครับผม หลบอยู่หลังแผ่นไม้คิดว่าจะรอดเหรอ ไม่ ไอ้นี่มันอยู่เป็นครับผม เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ผมจะปล่อยไอ้นี่ไว้ก่อน มันน่าจะเอายากอยู่ จังหวะนี้เอาไง เอาไง เอาไง เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวปล่อยหมาออกไปกัดเลย อยู่ไหน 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 เงียบ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เฮ้ยจ้า อุ้ย Family นี่มันเกะกะจริงๆ เกะกะมากๆ นี่ไงเรา คนนี้น่าจะบินละครับ อยู่ไหน เมื่อกี้ยังวิ่งห้าวอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ไปไหนซะแล้วล่ะ มานี่ เรียบร้อยครับผม เสร็จอีกหนึ่งราย โหยผู้ชายสองคนนี้มันฮิวกันเรียบร้อย ฮิวไวมาก อยู่ไหน Family ออกมาได้แล้ว เดี๋ยวขอหาเพื่อนนายก่อนแล้วกัน จะกระโดดข้ามหน้าต่างไปทำไมเล่า Nope. ไอ้นี่ของเล่นมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งเจอแน่ไอ้หนุ่มลักบี้ แน่ ท้าทายอย่างนี้คิดว่าจะรอดเหรอ เห็นไหมครับ โดนระวังตัวไว้ดีๆแล้วกัน มานี่ กระโดดไปแล้วครับ เดี๋ยวขอจัดการเพื่อนนายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันแน่ ไปบินได้แล้ว ผมอยากจะหาตัวนกก่อนนะครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าผมหมั่นไส้ไอ้นี่มากเลย เจอแล้วครับอยู่ทางนู้น ยังไงยังไงล่ะ อยู่ไหนออกมา โห หลบอย่างนี้ หลบอย่างนี้ก็ได้เหรอ เนียนกว่านี้ไม่มีอีกละ รอแป๊บหนึ่ง กลับมาให้ฉันจัดการซะดีๆ บอกให้กลับมายังไงเล่า วนวิ่งวน วนด้วยความหวาดกลัวยังไงล่ะ เจ้าจงหวาดกลัวไปซะ จะออกไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> Nope. โอ้โห ไม่โดนครับผม เดี๋ยวขอพังแผ่นไม้ก่อนแล้วกัน โห มันไวมากๆ ไวมากๆ ไปถึงนู่นแล้วครับ โห ต้องเหนื่อยอีกแล้วเนี่ย มานี่ คิดว่าเก่งเหรอ พับแผ่นไม้อะ นี่ไงเรา ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไอ้หนุ่มรักบี้มันจะไม่ยอมออกจากโรงงานเลยนะครับ สงสัยมันมีที่จุก จะไปไหน ผมว่ายาวแน่เลย ถ้าผมเอา perk ปิดหน้าต่างมานะ จบนานแล้วครับ จะเล่นไปถึงไหนเนี่ย หมดเวลาของแกแล้ว
Nope.
เดี๋ยวนะ ของเล่นมันเยอะจริงๆ เยอะมากๆ เอาไง เอาไง จังหวะนี้เอาไง ไม่มีของเล่นก็ทำอะไรไม่ได้ละสิ <laughs> ไปนั่งเก้าอี้ได้แล้ว หมดเวลาของคุณแล้วครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
บ๊ายบาย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับผม